ตราบใดก็ตามที่เพื่อนพ้องน้องพี่ประชาชนคนไทยทุกคน ยังไม่ลืมรากเหง้ายังคงเคารพยังคงรักยังคงศรัทธาและยังคงภาคภูมิใจในความเป็นไทยประเทศชาติราชอาณาจักรไทยจะไม่มีวันล่มสลายได้โดยเด็ดขาด ไม่ว่าพรรคขายตัวพวกขายชาติคณะหนักแผ่นดินและขี้ข้าสารเลวของพวกมันจะกระทำระยำมากมายสักเพียงใด ก็ไม่มีทางที่พวกมันจะกระทำถ่อยระยำได้เป็นผลสำเร็จ และสิ่งเดียวที่พวกมันจะต้องได้รับนั่นก็คือผลบาปกรรมผลจากการกระทำชั่วต่อแผ่นดินมาตุภูมิในรูปแบบต่างๆอย่างเหมาะสมกับความสารเลวของพวกมัน ทั้งบรรทัดฐานทางหลักกฎหมายข้อกำหนดกฎเกณฑ์กติกาของบ้านเมืองและทางหลักศีลธรรมคุณธรรมจรรยาบรรณความดีความจริงและความถูกต้องของสังคมไทยขอพี่น้องไทยทุกท่านลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของพลเมืองไทยด้วยปัญญาที่มีสติด้วยความรับผิดชอบด้วยจิตสำนึกที่ดีด้วยความรู้จริงรู้แจ้งในความถูกต้องและความเป็นจริงนั่นก็เพราะว่าความจริงคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำลายความมโนโกหกตอแหลปลิ้นปล้อนหลอกลวงของพวกปรสิตชั้นต่ำเหล่านี้ได้ สาธุตื่นเถิน